เราจะแวะประยุทธ์หน่อยไหมที่เขาไปแวะช่องอ่ะ นิดนึง
ประยุทธ์ไปท็ อปนิวคุณผู้ชมฮะ
เออ
ช่องข่าวตัวบนเนี่ยนะครับ
ครับ
ครบ3ปีครับ
ครับ
ประยุทธ์ก็เลยไปครับ
เออ
จบแล้วครับ
ซึ่งแบบผมก็ยังย้ำอีกครั้งนะคือไปทำไมวะหรือว่าเขาเชิญทำไมกูเชิญไม่เห็นไปเลย
เชิญ
กูเชิญไม่เห็นมาเลย
อะไรนะ มึงต้องเชิญ
กูเชิญตั้งแต่ก่อนรัฐประหารนะเว้ย
ไม่อันนี้เขาเชิญไปฉลองครบรอบมึงต้องเชิญฉลอง Daily Topic ครบรอบเขาอาจจะมา
โอ้โห
เราตั้งวันแม่นๆไหมล่ะ
หรืออาจจะต้อง ตัดตัว I กับตัว C ออกไปไหมฮะ
ตัว I กับตัว C อะไรฮะ
คือเป็น Daily Top เฉยๆ
Daily Top
เขาอาจจะมา
เขาอาจจะมาก็ได้นะเว้ย
เขาอาจจะมามันอาจจะงงๆ
มาเฮ้ยเอ้า
คือ
แล้วพอมันเดินเข้ามาสมมุติว่าเราเลือกวันชาวเน็ตด้วยนะ
ครับ
มีคุณถามานั่งด้วยเนี่ย
ครับ
โอ้โห
เขาเข้ามาเขาก็จะเจอหน้าคุณหน้าผมและหน้าคุณถาแล้วเราทำพร้อมกันเลยนะลุกขึ้นแล้วยืนกุมไข่
ครับผม
เราทำพร้อมกันเลย
แต่เขาจะรู้ว่าเรามองเขาเป็นไอดอลเพราะเรามีสิ่งนี้ครับ
เพราะว่า ไหนนะจอมาดูหน่อยสิ
เรามีสิ่งนี้ฮะ
ไหนไหนไหนมาดูสิ
ขอนี่นะ
อ่า
เรามีนี่ เห็นไหม
โอ้
เขาก็จะรู้อยู่แล้วอ่ะ
นี่ลากมาจากเท้าบิวเลยนะเนี่ย
แสดงนี่บ่งบอกว่าเป็นคนติดดินนะฮะเนี่ย
ใช่เป็นคนติดดินฮะ
เป็นคนติดดินเป็นคน
เป็นคนติดดินยังไม่หมด
เป็นคนติดดินฮะ
ติดดิน
ผมมีอีก
มีอีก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 
โอ้โห
นี่
มีอีกมีอีกนะ
จะได้รู้ เห็นไหม มีติดบ้าน
เออ
ดู
อืม
ใช่
โอ้อะไรวะ
ครับ
ไม่มาเลย
คือ ประเด็นสำคัญคือคุณต้องเข้าใจว่ามันเป็นแง่ของแบบ Creative Content ด้วยฮะเพราะเราก็มีความรู้สึกว่าใครที่รักใครคุณเขาก็เอาติดฝาผนังกันหมด
ครับ
อืม
ซึ่งถ้าเราจะทำตามเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่ามันไม่จริงใจนะครับผมเราก็เอาไว้ที่อื่นบ้างมันก็เป็นสไตล์ของแต่ละที่
คือ ไม่คืออันเนี้ย น้อมนำคำพูดประยุทธ์เมื่อสมัยตอนที่ไปเยี่ยมสนามบอลที่บุรีรัมย์
เขาพูดว่าไงนะ
แผ่นดินเนี่ยบอกให้ผม
อ๋อ
มาอยู่ตรงนี้ ก็เลยเนี่ยจำได้ว่าเขาอยู่ติดแผ่นดิน
อ่า
ติดพื้นดิน
<coughs> ติดพื้นดิน
ก็เลยเอาเขาไปอยู่ตรงพื้นดินหน่อยเพราะเห็นเอาหูแนบอยู่
แต่เขาไม่ได้พูดว่าติดกระเบื้องนะ <laughs> เขาไม่ได้บอกสักคำว่าติดกระเบื้องนะ
ครับผม ติดกระเบื้องก็ดีแค่ไหนแล้วถ้ามึงอยากไปติดกระลากมะม่วงไหมล่ะ
อืม
โอ้
ก็ลองก็มีโอกาสครบ รอบเท่าไหร่ก็ลองเชิญดู
คุณอันซอลเต้พูดอย่างนี้ได้ไงฮะ
อะไรพูดว่าอะไร
เหยียบนี่ยังเป็นเสนียดตีน
เฮ้ย ไม่ได้นะครับ
ไม่ได้นะครับไม่ได้ครับผม
ไม่ได้นะฮะ ไม่ได้นะฮะ
เขาเป็นไอดอลนะครับ
ไม่ได้นะฮะ
ผมเนี่ยชื่นชมเขา
ไม่ได้จะพูดอย่างนี้ไม่ได้นะครับจะพูดอะไรเห็นใจคำว่าเสนียดด้วยนะฮะไม่ได้นะฮะ
ไม่ได้
ไม่ได้นะครับ
เอายังไงก็ยินดีกับ TopNEWS ด้วย
ฮะเรื่องอะไร
ก็
ที่อยู่ได้ถึง3 ปี
อยู่ได้ถึง3 ปีใช่แล้วก็มีทีเด็ดเข้าไปเยี่ยมด้วย
ใช่แล้วก็ขอให้รายงานข้อเท็จจริงแบบนี้ต่อไปนะครับผมตามที่ประยุทธ์ชมนะครับผมแล้วประยุทธ์ก็พูดประเด็นที่แบบอันนี้ได้รับเรื่องประเด็นเรื่อง3ขวบใช่ไหมอยู่มา3ขวบแล้วประยุทธ์ก็บอกว่าอยู่มา3ขวบแล้วถ้าเป็นเด็กนี่ก็เริ่มคลานได้เดินได้แล้วนะ
ครับผม ฮะ อ๋อ
เด็ก3 ขวบ
ครับ
เป็นวัยที่เริ่มคลานได้กับเดินได้
เออ
หนำซ้ำไปกว่านั้นกาแฟมึงยังถุงละ20 บาทด้วย มึงเหยียบอยู่บนไหนตีนมึงเหยียบอยู่ที่ไหนกูถามหน่อย มึงยังอยู่บนโลกเดียวกับกูหรือเปล่าเนี่ย
เขามี multiverse หรือเปล่าครับ
นั่นน่ะดิฮะ
เราอาจจะประเมินเขาต่ำไปหน่อย
อ๋อแต่อย่างไรก็ดีเขาบอกนะ
โอ้
เขาบอกนะว่าแบบเขาตัวเขาเองก็มีลูกมาตั้งนานแล้วเขาก็เลยอาจจะจำไม่ได้ว่าเด็กวัยไหนมันเริ่มทำอะไรต่างๆนานากันได้แล้วพอพูดจบเนี่ยผมก็ถามว่ากูถามจริง
อา อ๋อ <laughs>
ประเด็นมันอยู่ตรงว่ามึงมีลูกมานานแล้วเหรอ
กูอาร์สวิล
กูอาร์คเรียวเลย
<laughs>
มึงพูดอย่างนี้กูบอกกันนะว่าคำพูดมึงไม่แฮฟฟรุตนะฮะ
อะไรฮะ
พูดอย่างนี้ไม่ได้ผลนะฮะ ไม่ได้นะฮะ
โอ้โห โอ้ยับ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 
โอ้แม่งเอ้ย มีลูกมานานแล้วจึงไม่รู้ว่าเด็ก3 ขวบเป็นวัยที่เดินหรือคลาน
อ๋อ เออครับผม
เก่งเก่งเก่งอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยคนอย่างเงี้ยคนต้องยืนกุมไข่ให้คนอย่างเงี้ย ไอคนอย่างเงี้ยคนต้องยืนกุมไข่ให้
เดี๋ยวโผล่เดี๋ยวโผล่
บอกเลยนะถ้ามีคนยืนกุมไข่อย่างเงี้ยถ้ากูเป็นตัวปั่นฟรีคลิกอ่ะ
ครับ
กูไม่เน้นเข้านะ
คุณเน้นอัด
กูเน้นเข้านะ กูแรงกว่าได้เปรียบนะ แรงกว่าได้เปรียบนะ
เป็นกูเชิญแบบอัญเชิญเลยองค์พี่นี่มาเลยโรบาโตคาร์ลอส
กูโรเบโตคาร์ลอสผสมตีนกับบาติสตูต้าเลยนะ สองคนนี้มาอย่างแรงนะ
เอามาเอามา
จังหวะอวยพรกูบอกเลยไม่ต้องอวยพรเยอะ
ครับผม
เอาสั้นๆแค่2พยางค์เต็มค่า
ครับ
โอ้ย
โอ้ ย แต่
จบแล้วจบแล้ว
นั่นแหละเขาสุภาพเขาเลยกุมไว้ก่อนครับผมกุมไว้
กลุ่มไว้กลุ่มไว้
ครับผม <laughs> อันนี้จะเป็นที่เรียกว่าลูกไก่ในกำมือ
ใช่ หลายๆคนถามนะฮะ
ฮะ
ว่าแบบเอ้ยไปตลาดมาแล้วรู้หรือเปล่าว่าราคาไข่มันแพง กุมไว้เหมือนกลัวหายฮะโอ้โห นึกว่าราคาไข่มันขึ้นหรือเปล่า กุมไว้แบบเดี๋ยวหายเดี๋ยวหายโอ้โหไม่ได้นะฮะ พอแล้ว
โอเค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 
พอแล้วพอแล้ว
ก็นั่นแหละยินดีกับ TopNEWS ด้วย
โชคดีโชคดี
นะตอนนี้คานได้แล้ว
ก่อนได้
เออ
ฮะ